มาฟังเรื่องลิงชวนหมากินกล้วยครับ หมาน่ารักถูกลิงชวนให้กินกล้วย ได้โปรดเถิดพระเจ้าช่วยกล้วยไม่ใช่ ให้ทั้งโลกมีแต่กล้วยยอมอดตาย กล้วยไม่ใช่ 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 ลิงบอกว่ากล้วยนี้นะอร่อยโคตร เป็นของโปรดกินแล้วสวยหน้าก็ใส ทั้งแข็งแรงและหล่อล่ำชุ่มฉ่ำใจ ทั้งกล้วยหอมกล้วยไข่ล้วนเข้าที หมาได้ฟังก็เริ่มชักจะลังเล กินแล้วหล่อกินแล้วเท่จริงหรือนี่ ถ้าอย่างนั้นจัดมาอย่ารอรี ขอสักหวีคราวนี้คงหล่อได้ใจ เล่าให้ฟังเปรียบเปรยได้ขำกลิ้ง ขนาดลิงยังชวนหมากินกล้วยได้ แค่เปิดปากบอกกล่าวเล่าออกไป เขาไม่เอาไม่เป็นไร เอากล้วยคืน เหมือนเราทำ amway ครับ เราไปชวนคนทำ amway แล้วเขาไม่สนใจ เราก็เอา amway คืนมาถูกไหม amway มันของขวัญ คิดอย่างนี้นะ amway มันของขวัญครับ เราเอาของขวัญชิ้นหนึ่งไปให้ใครสักคนที่เรารักมากเลย แล้วเขาก็ปฏิเสธของขวัญเราทำไงครับ เราก็เอาของขวัญคืนมาถูกไหมแค่นั้นเองครับ แล้วเราก็เอาของขวัญชิ้นนี้ไปให้คนต่อไป คนต่อไป คนต่อไปเรื่อยๆ มันต้องมีคนรับสักคนแหละนะ จริงไหม มันต้องมีคนรับของขวัญชิ้นนั้น ของขวัญที่ชื่อว่า amway ครับ อย่ากลัวที่จะเอาของขวัญชิ้นนี้ไปให้ใคร ถ้าคุณเข้าใจว่าของขวัญชิ้นนี้ดีที่สุดสำหรับเขา และมันเหมาะสมกับเขา และคุณเชื่อมั่นในของขวัญชิ้นนี้ เอาไปให้เขาเถอะครับ ถูกปฏิเสธไม่เป็นไร เอากลับคืนมา และถ้าคุณกำลังจะถูกใครก็ตาม เอาของขวัญชิ้นนี้ไปให้ ของขวัญที่ชื่อว่า amway รับไว้เถอะครับ อย่าคิดมากครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรร้ายแรงเลย ดีมากๆเลยซ้ำและศึกษา amway ให้ให้รู้จริงว่าคืออะไรนะครับ เขาคนที่เอาของขวัญที่ชื่อว่า amway ไปให้คุณนั้น เขาปรารถนาดีกับคุณ จริงๆ รับของขวัญที่ชื่อว่า amway ไว้นะครับ
มันดีจริงๆนะตัวเอง ลองดูสิ เนี่ย ไม่เป็นไรหรอก ไม่เสียหายอะไรเลย ลองดูสินะ นะ จริงๆ